ยังนอนหลับอยู่
กล้องคือสดแท้
เขาใช้กล้องสดเลย เราจริงใจต่อแฟนคลับไง
ที่ผ่านมาล่ะ
ที่ผ่านมาก็ เอ่อก็จริงใจ อยู่ กลัวเขาเห็นความ แต่ตอนวันนี้ตัวยังสวยไง เอามาดมนั่นแหละ หอมเลย สด สดใสอนุโมทอนุโมทนาบุญครับผม รอบนี้บ่ได้บอกบุญพี่น้อง เพราะว่า บ่อยากรบกวน แต่ว่าก็
เฮาสิมีอีกหลายบุญ <laughs>
อืม มันจะมีบุญใหญ่อยู่ก็เลย
เอาหน้าคือใสแท้
เฮ็ด เฮ็ดเองแล้วก็ เพื่อแผ่บุญ ถึงแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ที่สนับสนุนซื้อบัตรกลุ่มปิดที่ให้รางวัลที่ให้มาลัยเรามาเราก็เอาเงินปัจจัยนี่แหละครับ ได้มาทำบุญ แม่แตนแล้วหัง โทรสองเทียเรา แอนมานำบอเพิ่นมา
ไทยข่อยเด้อนั่นมีผู้เดียว
เออก็เลยถามมาเอาคันเขาบ่ไป คันไปแต่ข่อยนี่มันบ่ได้ติเรื่อง
เออ แล้วแม่ตอบว่าจั่งใด
ครับบ่ล่ะเพิ่นนะ
ไทยข่อยเด้อนั่น ฝั่งข่อยมีผู้เดียวเดะนั่น
พาอรดีไปวัด
นอกนั้นฝั่งเจ้าเบิดเดะ
ไป
ฝั่งข่อยมีผู้เดียว นี่ล่ะ แม่แตง
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็ทุกท่านที่สนับสนุนบอยมาก็ถือว่าได้ทำบุญร่วมกัน แต่นี่ก็สิเฮ็ดเป็นการหลอนปกติวัดเนี่ย วัดเนี่ยบอย คือ เตยล่าคนหลายคักมื้อเช้านี้ว่าซั่นแม่นบ่
ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า